แล้ว เริ่มนะ
เข้าเรื่องเลยนะ
เข้าเรื่องเลยนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ไปดูคอนเสิร์ตกับใครเอ่ย
อ๋อไปดูกับมิ้นท์แล้วก็ครอบครัวพี่เองด้วยครับกับคุณพ่อด้วยอะไร
เป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมคะ
สนุกครับสนุกครับผมจริงๆอยากร้องเพลงให้ฟังแต่กลัวติดลิขสิทธิ์
อ่า <laughs> เหรออยากร้องเพลงให้ฟังด้วยเหรอ
แล้ว คอนเสิร์ตหวานไหมคะเอ้ยคอนเสิร์ตสนุกไหมนะสนุกหรือหวานนะคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตสนุกครับสนุกครับผม
เออ
คอนเสิร์ตธีมเขาสีเป็นสีแบบว่าเอาสีแบบสีดำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โซนโซนไม่ใช่ครับโซนนั้นสีดำ
อ๋อไม่คนเห็นเป็นสีชมพูไงคนนั้นอ่ะ
ใช่ อ๋อน่าจะดูผิดครับมันเป็นสีดำอ๋อ
อ๋อ อันนี้ อันนี้คือนัดกัน
ไม่ใช่
อันนี้คือนัดกันแบบอยากไปดูด้วยกันใช่ไหมคะ
ครับผม เออใช่คือจริงๆอ่ะพีคมีโอกาสได้ไปทางแอสกับทาง aespa เนาะอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามีคอนเสิร์ตนี้ก็เลยพีคกับส่วนตัวอยากไปอยู่แล้วแล้วคราวเนี้ยก็ทางมิ้นท์เองก็ไม่เคยดูคอนเสิร์ตเหมือนกันก็เลยอยากจะพาเขาอะไปดูว่าทาง production เป็นยังไงด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็กับพีคจะไปกับคุณพ่ออยู่แล้วตั้งแต่แรกเพราะว่าคุณพ่อเป็นคนที่เป็นเหมือนแบบ co-produce พีคอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยครับจะไปคอยช่วยดู production อะไรต่างๆก็เลยมีโอกาสก็เลยได้ชวนมิ้นท์กับคุณแม่ไปด้วย
คุณมินก็ตอบตกลงเลย
ใช่ครับเพราะว่าเขาเป็นแฟนคลับพี่หน้าครับ พี่คาริน่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม มิ้นอยากไปดูคอนเสิร์ตหรือว่าอยากไปกับพีค
อยากไปดูคอนเสิร์ตครับอยากไปดูคอนเสิร์ต
อ๋อมันอย่างนั้น
ครับผมอย่างนั้นเลยครับ
ได้ขึ้นมาเต้นบ้างไหมคะได้ขึ้นมาเต้นบ้างไหมคะ
อะไรนะฮะ เขาก็ยืนเต้นเต้นอยู่นะครับผม
อ๋อ
ครับ
ประทับใจไหมคะคอนเสิร์ตนี้
สนุกครับสนุกครับแล้วก็ทุกคนบนเวทีก็เก่งมากแล้วก็ทีมงาน support ก็ทุกคนก็คือแบบ professional มากๆครับ
เราพอจะทราบ feedback ไหมว่าพอคนเห็นเราไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยคนก็แบบ
โอ้เอาจริงๆ
ตื่นเต้นอยู่นะ
ที่พีคเห็นมากกว่าคือหน้าตัวเองไปโผล่บนข้างหน้าจอเนี่ยแหละครับ
อ๋
อ่า
เพราะว่าพีคกำลังดูเขาตอนแรกอ่ะกำลังดูเขากำลังใส่ที่คาดหัวอยู่เนาะ
อ
ค่ะ
เป็นรูปหมู พี่ก็คิดว่าหมูเด้งเหรอ แล้วกำลังดูอยู่กำลังจ้องๆอยู่แบบหมูเด้งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
สักพักหน้าตัวเองไปโผล่กล้องจับอะไรอย่างเงี้ย
กล้องจับเลย
อ๋อ
ครับผมแต่โชคดีก็เป็นเพลงที่รู้จักพอดี
เขินเลย อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าตั้งใจจะแบบไปดูเงียบๆอย่างนี้ใช่ไหมคะก็เปิดเลยปกติ
ก็จริงๆเราจริงๆอะไปมันก็เป็นในรูปแบบที่มันสบายๆแหละเพราะว่ามีครอบครัวไปด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไปเพื่อจริงๆอะอยากจะพาเขาไปดู production ไปดูงานด้วยเหมือนกันครับแล้วก็เป็นวงที่เขาชอบมากๆก็เลยอะมีโอกาสนี้มัน aespa จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เนาะ แล้วพี่ก็เลยอยากจะชวนเขาไปด้วยเหมือนกัน
ปกติมีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันแบบนี้บ่อยไหม
ก็มีไปทำบุญครับแต่ว่าก็ไม่ใช่แค่ตัวพี่เองก็มีทั้งครอบครัวแล้วก็มีพี่เซนต์ด้วยอีกคนหนึ่งเหมือนกันพอดีวันนั้นก็พี่เซนต์ก็ไม่น่าจะไม่ได้อยู่ไทยก็เคยชวนไปแล้วเหมือนกันแต่ว่าเขาไม่สะดวกมา
ทริปคู่บ่อยไหม
อะไรนะครับ
ทริปคู่แบบส่วนใหญ่จะไปกับครอบครัวใช่ไหมทริปคู่ยังไม่มี
ไม่มีครับไม่มีครับผมครับแต่ว่าก็จะมี แบบมีไปทำบุญเนี่ยแหละครับส่วนมากเพราะว่ารู้สึกว่าพอเราทำงานเยอะเนาะ มันก็เหมือนอยากจะมีเวลาที่แบบได้ทำบุญบ้างได้นั่งสมาธิสวดมนต์บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเข้าวัดกันครับ
จริงๆมีโอกาสจะไปไหนมาไหนกันแบบถ้ามีคู่บ้างไหม
โอ้โหไม่มีครับไม่มีเพราะว่าช่วงนี้ก็งานเยอะกันเนาะหลังจากดูดับสอนครับจบไปก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้แบบสำหรับตัวพี่เองด้วยไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปไหนนอกจากแบบมาทำงาน
เขาเคยชวน
อะไรนะครับ
เคยชวน
ชวนไปทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยครับไปทำที่ผ่านมาก็ไปทำ vlog กันมา
อืม
ก็พี่เคยท้าเขาไว้ครับเมื่อ2 ปีที่แล้วเนาะตอนถ่ายดูดับสอนว่าถ้าใครเจอหน้ากันแล้วขำก่อน
อ๋อ
จะโดนแต่งหน้า
อ๋อ
แล้วเราก็วันรุ่งขึ้นลืมไงว่าตัวเองท้าไว้เจอหน้าปุ๊บขำใส่เลยครับผมก็เลยสุดท้ายก็เลยมี vlog แบบโดนเขาแต่งหน้าขึ้นมา
จริงๆที่เหตุผลที่ยังไม่ชวนกันแบบเป็นทริปคู่ทริปอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบยังไงเอ่ยกลัวคนจับตามองหรือว่าแบบยังไงคะหรือแค่ยังไม่สะดวกคิวยังไม่ได้
ก็ เอาจริงๆมันจริงๆถ้าถามว่าเป็นทริปคู่ไหม <laughs> มัน ก็ยังไม่ได้โฟกัสถึงตรงนั้นครับผมจริงๆอ่ะก็คือเราสบายใจที่เป็นแบบนี้มากกว่าก็ถ้ามีคุณพ่อคุณแม่ทุกคนไปคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยเนาะก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นทริปคู่เพราะว่าก็อย่างที่บอกไม่ได้โฟกัสอะไรตรงนั้นครับผมถ้าคือใจคือแบบบางทีอยากไปทำบุญเราก็ไปทำบุญกันอะไรอย่างเงี้ย
คนก็ยังลุ้นอยู่ไงพี่
ครับผม
คนก็ยังลุ้นคู่เราอยู่
ขอบคุณครับก็ขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเป็นกำลังใจให้เราด้วยเนาะแล้วก็มอบความรักให้กับพวกเราแบบเยอะมากๆถึงตอนนี้ก็ยังแบบละครจะจบไปแล้วทุกคนก็ยังให้ความรักกับเราอยู่
อย่างแบบการไปดูคอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ยคนรู้สึกว่าแบบถ้ามันไม่พิเศษจริงๆอะก็คงจะแบบไม่มี moment นี้เกิดขึ้นหรอกมั้ง
นะควงกันไปอย่างนี้
โอ้ใช้คำว่าควงเลยมันก็ไม่ใช่ควงกันไปหรอกเพราะว่าจริงๆใจจริงอ่ะก็ไม่ได้มีแค่เราแต่ว่ามีทีมงานที่ไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ทุกคนคือไปดูงานแล้วคราวเนี้ยทีมงานก็บอกว่าเออแบบชวนมิ้นไปไหมแล้วพี่ก็บอกว่าเออแบบมันเป็นวงที่เขาชอบด้วยเนาะก็เลยอยากจะให้แบบพาเขาไปเปิดโลกตรงนี้ด้วยเหมือนกัน
จริงๆกับทางบ้านมิ้นเองอะถ้าเกิดเวลาที่เขาเห็นว่าพีคไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีความรู้สึกสบายใจยังไงบ้าง
ครับ อืมก็จริงๆก็ไปไหนมาไหนก็คือมีคุณแม่ไปด้วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นถ้าวันไหนคุณแม่มันไม่สะดวกก็จะเป็นคุณแม่พีคอะไรเงี้ยครับผมก็สำหรับตัวครอบครัวมิ้นเองก็
ค่ะ
คือเหมือนเราทำงานมาด้วยกันนานมากๆอะไรเงี้ยครับไปกองละครคุณแม่ก็ไปคือเหมือนพี่รู้จักคุณแม่เขาด้วยตั้งนานแล้วด้วยเหมือนกันมันก็เลยรู้สึกว่ามันสบายใจมาตั้งนานแล้ว
คือทั้งสองครอบครัวต่างไว้ใจซึ่งกันและกันในการที่แบบสมมุติเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็คือถ้าไปด้วยกันได้เลยไม่ติด
ครับ อาใช่แต่ว่าก็ไม่ได้กดดันอะไรครับก็ไม่ได้อะไรเพราะว่ารู้สึกว่าเออมันแบบเนี้ยมันก็สบายใจ
ครอบครัวไฟเขียวใช่ไหมครับ
โอ้ถามว่าไฟเขียวไหมคือไมกี้ครับผมใช่
โอ้ไม่ใช่ไอ้ที่คือคนละเรื่องกัน
คือไมกี้ไม่ใช่ไม่ใช่ คนเรื่อง
ครอบครัวไฟเขียวไหม
อะไรนะฮะ
ครอบครัว
พูดดังๆใช่ไหมครับโอเคครับไมกี้ครับผม <laughs> เอาขอโทษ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 คนละเรื่องคนละเรื่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่อง ครอบครัวไฟเขียวไหม
ครับ ก็ถามว่าไฟเขียวไหมไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเลยเอาจริงๆเนาะเพราะว่าอย่างที่บอกตรงเนี้ยมันสบายใจมากกว่าที่เป็นแบบนี้ครับผม
ลุ้นต่อไปใช่ไหมคะ ลุ้นต่อไปใช่ไหม
ก็เอาที่ทุกคนสบายใจดีกว่าครับก็ถ้าทุกคนมีความสุขกันคือเราหน้าที่ของเราคือการมอบความสุขให้กับทุกคนเนาะถ้าทุกคนมีความสุขในการที่เห็นเราเป็นแบบนี้ก็อยากจะให้มันเป็นแบบนี้ไปแล้วกัน
ไม่หวั่นไหวบ้างเลยเหรอตอนเนี้ยเหมือนระยะเวลามันก็แบบเหมือนกับรู้จักกันมากขึ้นเจอกันบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะแบบหวั่นไหวอย่างนี้ไง
ถ้านะ
โอ้ถามว่า ใช้คำว่าหวั่นไหวไหมคือมันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนี้อยู่แล้วครับก็เลยคิดว่าหวั่นไหวไหมอะไรยังไงก็ ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันยังไม่ได้ตอบ
ถ้าณวันนี้4 ตุลาคมสถานะคืออะไรคะ
โอ้ตอนนี้ก็ยังบอกเหมือนเดิมครับว่าแบบพวกเราก็เป็นเพื่อนสนิทที่สบายใจกันสบายใจกันมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่สนิทอยู่คนเดียว
ก็ จริงๆก็สนิทอยู่คนเดียวเนี่ยแหละครับไม่ได้อะไรครับ เพราะว่าบางทีพี่กลับมาจากทางอย่างที่ทุกคนรู้เนาะพี่อาจจะกลับมาจากแบบอังกฤษเนาะแล้วก็กลับมาจากเกาหลีพี่ไม่ได้มีเพื่อนเลยเพราะว่าเขาก็มันเป็นเหมือนแบบ เป็นทั้งเพื่อนแล้วก็เป็น partner ที่ดีให้กับพี่ด้วย
จริงๆทุกครั้งในที่แบบมีต้องการไปหาความสุขเช่นไปดูคอนเสิร์ตหรือไปทำบุญต่างๆอย่างเงี้ยแล้วมันมีเขาเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยอ่ะ
ใน moment นั้น
มันเป็นยังไงบ้าง
ผมก็สบายใจครับสบายใจแล้วก็ดีใจที่แบบบางสิ่งบางอย่างเนาะพีคไม่เคยทำอะไรบางอย่างเขาก็ให้พีคลองทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาหารบางอย่างพีคไม่เคยลองกินเหมือนกันก็เขาก็แบบเปิดโลกให้พีคได้ลองกินอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่า ณตอนนี้มันสบายใจแบบเนี้ยก็อยากให้มันเป็นแบบนี้ไปก่อน
แสดงว่าสิ่งที่เขาแนะนำเราก็รู้สึกว่าเชื่อใจกับสิ่งที่เขา แนะนำ
ใช่ครับใช่ครับแต่ก็มีอยู่มาหัวกันบ้างครับนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างที่เราแบบโจ๊กโจ๊กกันอะไรอย่างเงี้ยก็ตอนเนี้ยก็ต้องเลิกหยุมหัวกันก่อนครับเพราะว่าเราแกล้งกันตลอดครับผม
เรื่อง
แสดงว่ามีเรื่องคลิกกันหลายเรื่องเหมือนกันเรื่องที่คลิกกันอ่ะ
ก็ ถ้าพูดตรงๆก็มีหลายเรื่องครับตั้งแต่จริงๆไม่ใช่ตอนนี้หรอกเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ถ่ายดูแบบสอนแล้วเนาะเราก็ต้องทำงานในฐานะ part ของนักแสดงเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่เราแบบ เป็น partner ที่ดีต่อกันมันเหมือน เราต้องทำงานแล้วเราสบายใจกับเขาด้วยมันก็เลยส่งผลมาถึงตอนนี้ที่เราก็สบายใจกับเขาไม่ได้อะไร
ตลอด
โหแต่ว่าเขาก็ต้องมีชีวิตของเขามี part ของเขาบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มันก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องทำหน้าที่ของตัวเราเองเนาะเพราะฉะนั้นอย่างเช่นมาวันเนี้ยพี่ก็ต้องมาทำงานเหมือนกันแล้วก็ทางเขาเองก็ต้องมีทำงานเหมือนกันได้ยินใช่ไหมครับ โอเคโอเค
ออกมาอยู่แล้วเดี๋ยวออกมาอยู่แล้วเดี๋ยว
ได้ยินใช่ไหมครับ โอเค
ได้
ได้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 อ๋อมองตรงอย่างนี้ด้วยเนาะ
อ่า
ขอโทษทีครับ
ไม่เป็นไร
ครับผม
เขาก็มีชีวิตของเขาเราก็มีชีวิตของเรา
ก็บางทีเขาก็มี part ของเขาที่เขาต้องรับผิดชอบด้วยเหมือนกันเนาะก็ที่สำคัญเลยคือเราก็เป็นพี่ก็เป็นความสบายใจพี่รู้สึกสบายใจเวลาอยู่กับเขาแหละครับผม
จริงๆเรามองเรื่องความรักไว้ยังไงบ้างตัวเราอยากมีความรักตอนไหนอยากมีแฟนตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืสำหรับตัวพีคเองไม่ได้ปิดกั้นอะไรครับแล้วก็ไม่ได้มีเฉพาะเจาะจงว่าต้องเมื่อไหร่อะไรยังไงเพราะว่าเหมือนแบบสมัยนี้มันก็เปลี่ยนมาแล้วเนาะก็อยากจะให้มันเป็นเรื่องของความสบายใจแล้วก็คนที่ support เรามากกว่าครับ อืมครับ
ซึ่งถ้าเกิดจะจีบใครก็
อะไรนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดจะจีบใครมิ้นท์น่าจะเป็นแบบว่า
โอ้โห
เอ๊ะอันนี้แรกหรือเปล่า
ชอยแรกๆไหมคะ
ช้อยแรกๆหรือเปล่า
ก็ถามว่า โอ้โหถ้าเป็น choice แรกๆหรือเปล่าพี่ว่าคือตอนนี้ตอบไม่ได้เนาะเพราะตอนนี้อย่างแรกเลยต้องเลิกหยุมหัวกันก่อนครับผมแค่นั้นเอง
จีบใครต้องเข้าทางพ่อแม่ก่อนไหมคะ
ผมก็เอาจริงๆเอาส่วนตัวเนาะไม่ได้พูดถึงอะไรเลยก็คือมันเป็นการให้เกียรติทุกคนด้วยแหละ
อา
ก็ต้องทำให้คุณพ่อคุณแม่เขาสบายใจด้วยเหมือนกัน
ต้องไปดูคอนเสิร์ตกันก่อนไหมคะพี่
เราก็ถามจริงเหลือเกินนะเรา
แล้วก็ต้องไปทำบุญกันด้วยเนาะ
ก็จริงๆไม่ใช่แนวนั้นหรอกครับผมจริงๆมันเป็นอะไรที่แบบเราสบายใจมากกว่าในการที่ไปคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยคือ เนี่ยพี่ทีมงานที่ไปกับพี่ด้วยก็ยืนยิ้มอยู่ข้างหลังเนี่ยเพราะว่าเหมือนเราไปดู production กันด้วยเนาะก็ในอนาคตอะพี่อาจจะมีโปรเจกต์อะไรแง้มๆให้ทุกคนได้รับชมกันด้วยซ้ำมากกว่า
อ่า เกี่ยวกับเรื่องเพลงเหรอคะ
เป็นเกี่ยวกับ เป็นเกี่ยวกับเรื่องทั้งเพลงด้วยแล้วก็อะไร ทาง ทุกอย่างโซเชียลแพลตฟอร์มอะไรต่างๆครับ เป็นงานด้วยเหมือนกันครับผม
อันนี้ก็เลยเหมือนกับไปเก็บรายละเอียดงานเพื่อเอามาใช้กับงานตัวเอง
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็บางที ตัวมิ้นเองเขาก็ชื่นชอบทาง aespa อยู่แล้วเนาะวันนั้นได้ไปดูเขาก็ได้แบบแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้เห็นโชว์โซโล่แล้วก็ได้เห็นโชว์แบบกรุ๊ปของวง aespa ด้วยก็เผื่อจะเป็นกำลังใจของเขาในอนาคตเผื่อเขาจะอยากทำงานในตรงนี้อะไรเงี้ย
แล้วก็มาอยู่ในโปรเจกต์ของพีคด้วยอย่างนี้ใช่ปะ
อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันเดี๋ยวอุบไว้ก่อน
อ่า
อุบไว้ก่อนว่ายังไงแต่ก็สุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคนติดตามกันแล้วกันครับผม
ได้โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณครับ
โอเค
<laughs> ขอบคุณครับ
insert หน่อยลูก มองตรง
เดี๋ยวขอแนวนอนด้วยนะคะ